สวัสดีค่ะ
ครับผม
โครงการ โรงไฟฟ้าขยะเพราะว่าเราได้รับว่ามีมวลชนกลุ่มหนึ่งมาคัดค้านการสร้างโรงงานไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็ได้ไปศึกษาดูงานนะคะ แล้วก็เราคิดว่าโรงโครงการอ่ะ โรงไฟฟ้าขยะเนี่ยนอกจากว่าเราสร้างในระบบปิดแล้วก็ ไม่ไม่เป็นมลพิษของของชุมชน เรายังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะ อย่างเช่นการคัดแยกขยะเนี่ยซึ่งขยะมันจะไม่สามารถคัดแยกในตัวของมันได้เนาะ นอกจากเราจะกำจัดขยะเสีย ให้กับ ชุมชนแล้ว มันก็จะเกิดรายได้ อย่างเช่นแบบ ขยะที่เอามาเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นขยะแห้ง ซึ่งซึ่งมันจะสามารถ ได้ได้ไปศึกษาดูงานแต่ละที่มามาพอสมควร
เนี่ยก่อนที่จะมาเผาเนี่ย จะมีการดำเนินการยังไงก่อนไหม อัดแท่งอะไรเนี่ยให้เป็น ลักษณะ
ในส่วนนั้นอ่ะในส่วนที่มันจะเกิดผลมีสารไดออกซินตกค้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราในส่วน
ใช่ค่ะ คือถ้าผ่านการกำจัดแล้วเนี่ย มันก็
ให้ความรู้ในในส่วนที่เยาวชนที่มีความคิดเห็นต่างให้ให้ได้มากที่สุดค่ะใช่แล้วค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราจะอยากให้ มีการแสดงความคิดเห็นพร้อมกันไปเลยหรือว่าพวกเราจะเข้าไปให้ความรู้ก่อน
ท่านว่ายังไง
นะ
เราก็
แล้วแล้วไอ้ทีมงาน อยู่ในอำเภอ
อยู่ในพื้นที่เลยค่ะเทศบาล
อันนี้คืออยู่ในพื้นที่เทศบาลกมลาไสยทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ไม่มีหลักเมือง
ของหนูหลักเมืองค่ะ
พื้นที่เกษตรกรรมทำเกษตรกรรมใช่แล้วก็มันจะมีพวกน้ำเสียอะไรไหลลงในใช่ตรงนั้น
มีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มต่อไปมันก็จะล้น การแก้ปัญหาจะจัดจัดการยังไงไปให้ที่อื่นเขาก็ไม่เอา ที่ของเขาก็เต็มเต็มแรงแล้วชุมชนด้วยนะ
ซึ่งซึ่งหนูคิดว่าเขากลัวขยะล้นนี่มันมันมันจะเป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่าขยะที่จะมาเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยคือจะกำจัดขยะในชุมชน
อืม ใช่ ถูก
หลักๆแล้วโรงไฟฟ้าที่เหมือนเขาบอกว่าเขาจะรับ อ่าไม่ใช่ขยะเปียก
อืม
แต่เป็นขยะแห้ง
คือขยะแห้ง
อืมอ่ะเป็น
ใช่ค่ะ
ขยะอัดแท่ง
แท่ง
เป็น
มาขยะ
เป็น
แท่ง
แห้งที่
แท่ง
มา
เขาอัด
อ่า
คนอ่ะเข้าใจผิด
ใช่
เข้าใจผิดซึ่งไม่มีคนที่สื่อสารแบบถูกต้อง
ถูกถูกอันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมเลยทำฝากฝากทางผู้สนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ความมั่นใจเนาะ
ก่อนหน้านี้ที่จะมีโครงการมาเขาก็มีแบบประเมินแบบสอบถาม
อืม อืม
จาก สิ่งแวดล้อมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่หนูเคยเคยให้ความคิดเห็นหลายปีแล้วน่าจะสี่ปีได้แล้วสี่สี่ที่เหมือนกับว่าที่เป็นสิ่งไม่สวยงามตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วแทบจะไม่มีแล้ว
ครับ ใช่ครับ อืม อืม เพราะว่าเขากำจัดทุกวันทีนี้อ่ากำลังผลิตกำลังกำจัดเนี่ยเขาก็จะมีเลทว่าวันหนึ่ง
ว่ามันดี ค่ะ ใช่
ว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่แล้วต่อไปอนาคตถ้าเห็นว่าดีเดี๋ยวต่อไปที่อื่นก็จะสร้างด้วยทุกคนก็สร้างของตัวเองได้ถูกไหมเยอะ
ค่ะ ค่ะ
รั่วไหลและอันตราย เขาก็พยายามลดมาใช้ไฟฟ้ามั่งมาใช้โซลาร์เซลล์บ้างอืม
อัตราคนว่างงานเยอะอาจจะมีรายได้จากตรงนี้ก็จะไปเพิ่มเป็นอาชีพ
ครับ
เหมือนที่หนูบอกไงว่าขยะมันไม่สามารถจำจำแนกตัวเอง
ค่ะ
ที่จะสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจแจกไปก่อนแจกไปก่อนว่าประโยชน์มันคือ
เนาะ
ใช่จะหาข้อยุติ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปทำกันเองอ่ะมันก็จะเกิดการเหมือนทะเลาะกันนะคะ
คือคือคือก็อย่างอย่างว่านั่นแหละก็จะให้
ครับครับ
ลดลดแรงปะทุปะทะ
ไอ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 ลดลดแรงปะทะลดแรงพุ่งชนเนี่ยให้มันหวบลง
ค่ะ ค่ะ
หวบลงแล้วทีนี้เพื่อที่จะไปคุยกันด้วยเหตุผลคือไม่เอานะที่แบบไปแล้วทะเลาะกันโน่นนั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะก็คือจะต้องคุยกัน
คือมันมีแต่ผลเสียผลเสียแต่เขาอ่ะไม่เคยได้รับความรู้ที่ที่จริงว่าการก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงซึ่งเขาก็เหมือนแบบได้ฟังความ
เขายังไม่ได้ฟังระบบการจัดการของของ
ระบบการจัดการของของโรงงานเลยค่ะ
นี่แหละถึงถึงต้องต้องมีมีไปเป็นเวที
ก็เหมือน สิ่งที่เป็นพลังงานบวกยังไม่ได้ยินเลยก็ก็เหมือนที่หัวหน้าว่าจะจัดเอ่อ เวท
เวที
ี
เวเวทีแสดงความคิดเห็นเพื่อหาทางออกร่วมกัน
ค่ะ ถ้ามันต้องหาทางออก
เป็นเรื่องของการประชาคมเพราะว่า
อืมอืมอืม
ค่ะ
ถ้าไม่หา
เดี๋ยวว่าเรื่องผมมาหาเดี๋ยว
อันเดียวกันค่ะ
ทั้งทั้งถิ่นจะรับไปด้วยให้ผมอีก
ไอ้หัวหน้า